ออกรถวันนี้รับทันที สามพัน บาทกับรถทำงานทำเงินรองรับน้ำหนักได้ ห้า ตันกับ โตโยต้า รีโว่ คันนี้ประวัติดีจัดฟรีดาว สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอเจอกับน้องแป๊บอีกหนึ่งคลิปนะคะ วันนี้น้องแป๊บมีรถเข้าไม่มานำเสนอคุณลูกค้าที่กำลังมองหารถทำงานทำเงินนะคะ เป็นในส่วนของรถตอนเดียว หรือหรือว่ารีโวคอกรัวนะคะคันนี้พร้อมวิ่งงานนะคะจดทะเบียนลงแล่มมาให้เรียบร้อยนะคะ รองรับน้ำหนักได้ ห้า ตัน เดี๋ยวเรามาชมรอบคันกันเลยนะคะ คันนี้ตกแต่งอะไรให้บ้างนะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้ก็เป็น โตโยต้า Hilux Revo นะคะ คันนี้บอกได้เลยว่าสวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นตัวสีรถจะเป็นสีขาวเดิมๆจากโรงงานนะคะ มาดูในส่วนของด้านข้างในส่วนของล้อบอกได้เลยว่าล้อของเรานะคะ เราจัดหนักจัดเต็มมาให้นะคะ เป็นล้อแม็กเวลนะคะ คูหน้าเปลี่ยนไม่มาให้นะคะ แม็กไม่ยังไม่ปีไม่กันเลยนะ ด้านข้างตัวนี้จะเป็นในส่วนของเครื่อง สองจุดแปด นะคะ ตัว J Plus นะคะ ก็จะมีในส่วนของด้านข้าง มีไฟเลี้ยวแล้วก็ครอบด้วยโครเมียมนะคะ ในส่วนของสภาพด้านข้างของตัวรถก็สภาพเดิมๆจากโรงงานนะคะ คันนี้ที่สำคัญก็คือมาพร้อมคอกรัวนะคะ เป็นแป๊บน้ำเงินนะคะ อย่างดีความสูงประมาณหนึ่งเมตรแปดนะคะ ของเราจดทะเบียนลงเล่มมาให้เรียบร้อยแล้วนะพี่น้องนะ แล้วก็มาดูในส่วนของล้อล่างกันบ้าง คันนี้บอกเลยล้อล่างของเราเราแต่งในส่วนของล้อกระถาผ้าเผาลอยมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยางมิชลินนะคะ เอ็กซ์ ซี ดี สองคันนี้ก็คือล้อล่างก็เป็นยางยางไหมนะคะ ปีปีสองพันยี่สิบสองนะคะ เบิกไม่มาให้เลยนะคะเดี๋ยวมาชมในส่วนของสภาพด้านล่างนะคะ เอาไม่ใช่ด้านล่างหนังแป๊บนะคะ ด้านล่างของรถนะคะ คันนี้บอกได้เลยว่าสวยงามจริงๆเลยนะคะ มีในส่วนของไฟเบรกนะคะ ดวงที่สามมาให้ด้วย แล้วก็คอกรัวของเราก็แซมเลสมาให้ด้วยนะคะคันนี้ เดี๋ยวมาชมในส่วนของช่วงล่างนะคะ คันนี้นะคะ บอกได้เลยจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะคะ แนบเราเสริมมาให้ไล่แผ่นมากๆเลยนะคะ เรียกว่าซาแรกตรงเต็งสกีมีมาให้ครบนะคะ แล้วก็มีในส่วนของภายในนะคะ ก็จะมีโช้คไขว้คูนะคะ สั่งถังมดส่งคูให้นะคะ คันนี้ชื่อว่ารองรับน้ำหนักได้ ห้า ตัน แล้วก็เรามีดามกระบะหลังมาให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้มีในส่วนของล้อสเปร์มีมาให้ครบ แล้วก็มีเล็กกันด้านล่างตรงนี้มีมาให้พร้อมสำหรับใครที่สามารถที่จะเอาไปบรรทุกนะคะทุเรียนพืชผลทางการเกษตรหรือว่าพืชผลผลไม้ตามฤดูกาลนะคะบอกเลยคันนี้ว่าเนียบมากๆนะคะเป็นปี สองพันสิบแปด ราคาเบามากๆใครที่อยากได้รถผ่อนหลักพันนะคะ แปดพัน ว่าบาทน้องแป๊บแนะนำคันนี้นะคะผ่อนยาวๆแปดสิบสี่งวดเดี๋ยวตามแป๊บมาชมข้างในกันบ้างนะคะ เดี๋ยวมาชมในส่วนของสภาพด้านในนะคะคันนี้ก็จะเป็นในส่วนของระบบไฟฟ้าแล้วนะคะรุ่นตัวนี้นะคะภายในก็จะสวยงามมากๆนะเป็นโทนสีดำลูเล่รักษาง่ายมากๆพวงมาลัยของเขาก็จะมีในส่วนของ เอส อาร์ เอส Airbag นะคะหรือว่าถุงลมนิรภัยมาให้ทางคนขับแล้วก็ผู้โดยสารด้านข้างถือว่าความปลอดภัยมีมาให้ครบครันแล้วก็เบาะนะคะจะเป็นเบาะผ้าสีดำเบาสบายนะคะไม่ร้อนนะคะเราก็สามารถปรับระดับตามความต้องการแล้วก็ ออปชั่นต่างๆนะคะของ Revo ของเขาก็จัดเต็มมาอยู่แล้วนะคะถึงเป็นตอนเดียวก็มีซีดีวิทยุนะคะฟังได้หมดเลยนะคะช่องช่องเสียบ ยู เอส บี ช่องเสียบหูฟังมาในพร้อมของระบบแอร์ก็มีมาให้พร้อมคันนี้เป็นเกียร์ manual นะคะหรือว่าเกียร์ธรรมดาห้า speed รุ่นนี้จะมีปุ่ม Eco Mode หรือว่าปุ่ม Power Mode ด้วยนะคะตรงนี้ปุ่มประหยัดพลังงานนะมีมาให้พร้อมเรียกว่าภายในสวยงามมากๆนะระบบไฟยังใช้งานได้แบบปกตินะคะเดี๋ยวมาชมในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะว่าคันนี้ห้องเครื่องอย่างเนียบเครื่องแรงเหมือนเดิมนะคะเครื่อง สองจุดแปด เค ไปเลยนะคะบรรทุกห้าตันก็เอาอยู่ เดี๋ยวตามน้องแป๊บมาชมกันเลย รถพึ่งเข้าไหมนะคะนี่ก็คือล้างปุ๊บก็คือออกมารีวิวปั๊บเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวมาชมในส่วนของตัวห้องเครื่องนะคะตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องตัวเดิมๆจากโรงงานนะคะเป็นเครื่อง สองพันแปด สามารถตรวจสอบได้เลยนะคะแผ่นเพจมอกเรามีมาให้ครบมีแผ่นกันความร้อนมาเครื่องตัวเครื่องเป็นเครื่องเดิมๆคานคานเดิมๆนะคะมีอาร์คแตมซี่นะคะถูกจุดนะคะเดิมๆจากโรงงานจากป้ายแดงก็ว่าได้สำหรับใครที่สนใจคันนี้บอกได้เลยรถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะรถสภาพสวยงามสภาพเกรด เอ น้องแป๊บมารีวิวแบบนี้ทุกๆคันนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากได้คันนี้แบบเป็นเจ้าของนะคะคันนี้เดี๋ยวแป๊บย้ำสเปคให้อีกครั้งเป็น Toyota Revo นะคะตอนเดียวมาพร้อมคอกรัวแต่งเพลาลอยมาให้นะคะคันนี้เป็นเครื่อง สองจุดแปด ตัว J พลัสเป็นปี สองพันสิบแปด คันนี้เราขายอยู่ในราคาเพียง ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีนะคะจัดไปเลยนะคะผ่อนประมาณแค่ แปดพัน ว่าบาทประวัติดีจัดฟรีดาวผ่อนยาวๆแปดสิบสี่งวดออกได้ทุกอาชีพใครสนใจรีบโทรกริ้งมาหาน้องแป๊บได้เลยนะคะจีเบอร์ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด หก เก้า เก้า เก้าย้ำนะคะศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด หก เก้า เก้า เก้านะคะออกรถวันนี้รับไปเลยส่วนลด สามพัน บาทแล้วก็มีโปรโมชั่นอื่นๆอีกมากมายนะคะสำหรับใครสนใจก็รีบโทรหาน้องแป๊บนะคะวันนี้น้องแป๊บต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอเจอกับคลิปหน้าน้องแป๊บมารีวิวอะไรนะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย